สวนมันแม่ใหญ่เพิ่นปลูกมัน อยู่ในนี่เขาเจ้าเอิ้นหัวดง นี่ก็สวนหัวดง <laughs> ทางนั้นน่ะหนองปลาสิพาพี่น้องไปเลาะ เลาะหนองปลาเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทดี้สาวลาวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนหัวดงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาฮอดหัวดงแล้วสิพาพี่น้องเลาะเบิ่ง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศเลยเนาะพี่น้อง ชมไปพร้อมกันเลย อันนี้ก็จะแม่นเรือนน้ำ แต่ก่อนเปิดร้านอาหารก็สิมานั่งกินอาหารอยู่บ่อนนี้ ทางหน้าก็สิเป็นตูบ มีตูบอยู่ประมาณห้าหกหลังพี่น้อง เบื้อง เบื้องหน้าก็มีตูบคือกัน เบื้องหน้าก็จะเป็นตูบสองหลัง สองสามหลังนี่แหละ อยู่ทางหน้าบ้านพัก แต่ก่อนสิมีเป็ดประมาณสามตัวเนาะพี่น้อง เป็ดปั่นนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้บ่เห็นแหละ จักมันไปทางใด มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะพี่น้อง ได้พาพี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศยามแลงอยู่ในแถวหนองปลา อยู่สวนหัวดงพี่น้อง ไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ขึ้นปั่นให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ได้อ้อมไปทางนั้นให้เบิ่ง
ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງເລາະໄປທາງເບື້ອງພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນບ້ານພັກ ແລ້ວก็มีหนองอีกข้างนะ แม่ใหญ่เพิ่นก็ปลูกต้นมะม่วงไว้หลายหลายพี่น้อง ทางนั้นก็ต้นมะม่วงประมาณสามสี่ต้น ดกขนาดได้พี่น้อง ต้นม่วงก็ดกดก ทางนี้ก็สิเป็นเรือน เรือนของแม่ใหญ่ทางนี้ อันนี้ต้นมะม่วง ดกขนาดแต่ก่อน ปีก่อนน่ะดกกว่านี้อีก พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหนองหนองปลาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหนองปลา มีสองหนอง ทางลุ่มแล้วก็หนองหนึ่งพี่น้อง พาย่างเลาะไปทางบ้านผัก สุกเลยนี่ สุกเลยนี่นะมะม่วงนี่ อันนี้ก็เป็นบ้านผักเรือนผักเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรือนผัก เรือนผักโชคคำ มีห้าห้อง ห้องแอร์ก็สิประมาณเก้าสิบพันเนาะพี่น้อง ประมาณสิประมาณสองร้อยปลายเนาะพี่น้อง ห้องแอร์ ส่วนห้องห้องพัดลม ห้องพัดลมธรรมดานี่ก็สิประมาณสองร้อยบาทกับประมาณเจ็ดสิบปลายพัน เจ็ดสิบปลายพันกับประมาณสองร้อยบาทเนาะพี่น้องห้องห้องพัดลมนี่เจ็ดสิบปลายพัน ห้องมันก็สิคือกันนี่แหละ มื้อหน้าสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแต่ละห้อง เพราะว่าบ่ได้ถือกุญแจลงมานำก็เลยบ่ได้ไขให้เขาเบิ่ง อันนี้ก็สิเฮ็ดสิเฮ็ดตื้มเฮ็ดเฮ็ดบ้านผักเรือนผักตื้มทางนี้ มันก็เป็นหนองปลาสิเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหนองทางหลุมเลยเนาะ มะม่วงกับมะม่วงมาเบิ่งมะม่วงพี่น้อง มะม่วงหน่วยใหญ่ มันก็บ่ทันใหญ่คักดอก คันคันมันใหญ่ มันสิใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะ มันยังบ่ทันใหญ่คักตอนนี้นะ มะม่วงมันอยากอิดทางพู้นสิเป็นมะม่วงอิด มะม่วงอิดมะม่วงมะม่วง <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหนองแล้วสิเลาะขึ้นไปทางพู้นอีกเนาะ เลาะไปเบิ่งสวนกล้วย แล้วก็เบิ่งต้นมะม่วง แม่นเบิดแหละพี่น้องต้นมะม่วงหลายหลายแถวนี้นะ แม่ใหญ่เพิ่นมักปลูก ปลูกไว้ ไว้ให้ลูกหลานกินนะพี่น้อง อันนั้นก็สิเฮ็ดคือกันทางนั้น อุ้ยพาเพิ่นเอาหมองหมอมบาไปบัดนี้ <laughs> เละ อันอันนี้ก็สิเป็นทางออกนาเนาะพี่น้องแต่ก่อนน่ะสิเที่ยวทางพุ่นทางในบ้านแล้วก็อ้อมไปประมาณ สองสาม บ้านถึงสิออกนา แต่พอดีมาซื้อดินอยู่พี่แล้วก็ ออกทางออกนาทางนี้ประจำเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมู หมูแม่ใหญ่ <laughs> หมูน้อยอึดๆมันใหญ่แล้วแหละ กกตัวนี้แหละเนาะหรือว่ากกตัวนี้ หมาบักใหญ่หนึ่งตอนก่อนๆนะปีก่อนนะ มันใหญ่อะลีสี่หมาเป็นแต่สี่หมา มีน้องที่สอง ไปอย่างไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหมู <laughs> อย่างที่โลมา อันนี้ วางคอกหมูทางหลุมลงไปนี่ แต่ก่อนก็สิเลี้ยงงัวในบ่อนนี้งัวละบ่าวแหละเพิ่นเอาเข้าบ้านกับแบะ น้องปลาน้องที่สองนะพี่น้อง แต่กี้ว่าสิอันนี้ก็สิเฮ็ดเรือนผักคือกันข้างนี้ เรือนผักหลังนี้คือสิหลังใหญ่ขนาดคันเห็นแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหมูเลยเนาะแต่ก่อนก็หลายโตอยู่เด้อพี่น้องขายนำแล้วก็เอาไปขาเขาเจ้าซื้อขาเป็นผูดขาย เหลือสองโต อันเนี้ยโตแม่เด้อตัวนี้ ลูกมันตายหว่างวานซืนนี่ อันนี้หมูแม่เนาะค่ะตัวน่ะหมูหมูแม่คือกันเนาะตัวน่ะก็ เหลือสองโตนี่แหละแต่ก่อนสิมีประมาณจะเข้า แปดโตเนาะแต่ก่อนเนาะ ทั้งหมูอะไรนำ มาเบิ่งน้องปลาทางนี้เนาะพี่น้อง อันแต่ก่อนน่ะสิเลี้ยงแบะขังแบะไว้นี่นะพี่น้องคอกแบะนะบ่าวแต่เพิ่นย้ายแบะเขาไปอยู่บ้าน น้องปลาตัวนี้น้องปลาที่สองข้างหลุมน่ะก็สิมีน้องน้องน้อย ลงไปทางนี้ก็สิมีนาคือกัน เอิ้นนาหัวดง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งทางหลังบ้านผักบัดนี้ นี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันคือยังบ่ทันสุกดอก เดี๋ยวสิพาพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านผักเนาะบัดนี้เฮ้ยนี่หมักหม่วงต้นน่ะคือสิสุกแล้วบ่ไปเบิ่งไปเบิ่ง มาหน่อยแม่ โอ้ยหนาวเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีกับบ่มาเด้ มันจะหนาวเลย
หมูป่าหมูดงเนาะ
โอ้ยเละตุ้มเป๊ะ นี่แต่นอนหมองหมองพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้กินบ่ได้
หมวกเน่า
อืมหนาว มะม่วงมันหล่นเด้นี่ อืมตัวนี้บ่ได้เน่าเด้นี่ แต่อยากแม่งอยู่ในหนึ่งกินได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหน้ามัน อันนี้ก็สิเป็นทางหลังบ้านผักเนาะพี่น้อง เป็นทางเที่ยว เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งหมากม่วงอิด อันนี้สิเป็นหมากม่วง พันธุ์ม่วง จักพันธุ์หยัง <laughs> แต่มันมันก็กินแล้วกรอบกรอบแซ่บ แนมเบิ่งมันก็เป็นตาอยากอยู่ได้พี่น้อง สีมันอยากม่วงๆเลยเนาะ กินก็แซ่บ กินสุกก็แซ่บ กินดิบก็แซ่บ หลังเฮือนผักเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางหลังเฮือนผัก ต้นตัวนี้ก็อ่าม่วงคือกัน แต่ว่าคนกายไปกายมาแล้วก็จะกลักบิดเอา พอทางเนี่ยเที่ยวก็ได้เราบอกหูด บ่อนนี้เป็นทางออก ทางออก ทางออกเมือบ้านเนาะพี่น้อง ออกไปนี่ก็สิเป็นประตูทางเข้าอยู่บ่อนนี้ อันนี้เป็นเฮือน เฮือนของแม่ใหญ่ ต้นมะม่วงก็หลายหลาย มีแต่ต้นมะม่วงแถวนี้ อันนี้สิเป็นสวนมัน สวนมันที่ถ่ายไปเมื่อกี้นี้เนาะ ถ่ายเลาะลงมาเมื่อกี้นี้ แม่ใหญ่ <laughs> หาก็มาแต่นา
เดือนหน้าโตะกะแล้ว
เฮ็ดนาเดือนสี่
เดือนหน้าโตะกะแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> กล้าก็ใหญ่เลยเนาะสิได้ดำแล้ว
ใหญ่แล้ว โคตรเหนื่อยได้เหี่ยเนี่ย เออ เออเอามือ ไว้นี่ละ
โชคโชคโชคคำสบายดี ไอ้โชค แม่มาแม่มา ขี้ดื้อ ข้าวโชคคำขี้ดื้อเนี่ยมาดู ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ห้าโมงเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แคทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง.